ผลกระทบจากภาวะโลกร้อนกำลังเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับหนึ่งในนั้นก็คือปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวครับปีนี้ครับที่ประเทศไทยทั้งทะเลฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันเนี่ยปรากฏว่ามีการฟอกขาวของปะการังมากขึ้นนะครับถือว่ารุนแรงวิกฤตในรอบหลายปีไม่เฉพาะปะการังเท่านั้นแต่รวมไปถึงดอกไม้ทะเลด้วยนะครับซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่สำคัญของปลาและสัตว์น้ำครับ สภาพปะการังบริเวณอ่าวไข่เกาะจานเป็นจุดดำน้ำท่องเที่ยวในหมู่เกาะแสมสารนะครับอยู่ในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับทีมข่าวThaiPBS ไปสำรวจเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ลองดูครับท่านผู้ชมจะเห็นปะการังทั้งชนิดกิ่งแล้วก็โขดนะครับเริ่มมีอาการสาหร่ายซูแซนเทลลี่ที่ทำให้เกิดสีสันของปะการังหายไป กลายเป็นสีม่วงแล้วบางจุดเนี่ยฟอกขาวเหลือแต่เนื้อปะการังที่เป็นแคลเซียมครับ
ส่วนอีกภาพหนึ่งนะคะคุณผู้ชม นี่เป็นบริเวณหาดหลังเขาเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรัง ระดับน้ำทะเลลดลงจนเห็นปะการังจำนวนมากที่มีลักษณะซีดจาง บางส่วนกลายเป็นสีขาวค่ะ ทั้งที่ปกติปะการังเหล่านี้จะมีสีสันสวยงาม ก็นับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ และกำลังสร้างความกังวลให้กับผู้ประกอบการท่องเที่ยว และกลุ่มนักอนุรักษ์ ว่าอาจจะส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมและพยูนเพราะว่าบริเวณนี้เป็นแหล่งอนุรักษ์พยูนและแหล่งหญ้าทะเลใหญ่ที่สุดของประเทศค่ะ ซึ่งนอกจากปะการังที่เกิดการฟอกขาวแล้ว ยังพบว่าดอกไม้ทะเลเกิดการฟอกขาวด้วย คือมีสีซีดลงหรือว่าเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่นหรือขาวใสบางส่วนค่ะ
ในมุมมองของผู้ช่วยศาสตราจารย์ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์รองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษคณะประมงม.เกษตรศาสตร์โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับบอกว่าสถานการณ์แบบนี้อาจจะส่งผลกับสิ่งมีชีวิตครับโดยเฉพาะปลาการ์ตูนที่อาศัยอยู่กับดอกไม้ทะเลนะครับเมื่อเกิดการฟอกขาวทำให้ปลาอ่อนแอเกิดความเครียดอัตราการฟักออกจากไข่ลดลงครับแล้วก็กลายเป็นเหยื่อของปลาชนิดอื่นได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับสาเหตุของปะการังฟอกขาวที่เกิดขึ้น อาจารย์ธรอธิบายว่ามาจากหลายปัจจัยครับแต่หลักๆก็คืออุณหภูมิน้ำสูงเกิน 30.5 ถึง 31 องศาเซลเซียส ข้อมูลจากเว็บไซต์ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งบอกว่าอุณหภูมิผิวหน้าน้ำทะเลวันนี้ ทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันมีอุณหภูมิน้ำทะเลสูงเกิน 30.5 องศาเซลเซียสครับ
สอดคล้องกับองค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติสหรัฐหรือ NOAA ค่ะ แสดงกราฟอุณหภูมิผิวหน้าน้ำทะเลตั้งแต่ปี 2528 คุณผู้ชมจะเห็นว่าเส้นกราฟสีดำของปี 2567 มีอุณหภูมิน้ำอยู่สูงสุดในรอบ 40 ปีนะคะ ส่งผลให้เวลานี้พบปะการังฟอกขาว 62 จุด ในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติทางทะเล 12 แห่ง แยกเป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลฝั่งอ่าวไทย 6 แห่ง และฝั่งอันดามัน 6 แห่ง ซึ่งพื้นที่เฝ้าระวังพิเศษ เนื่องจากพบอัตราการฟอกขาวมากกว่า 50% ก็คือที่เกาะเต่า อ่าวฉลกบ้านเก่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี เกาะครามจังหวัดชุมพรค่ะ อีกจุดหนึ่งคือหาดเจ้าหลาวจังหวัดจันทบุรี
สำหรับแนวทางในการป้องกันและแก้ปัญหาปะการังฟอกขาวครับที่ผ่านมามีกลุ่มนักวิจัยความหลากหลายทางชีวภาพในทะเลภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงทดลองใช้วิธีกางมุ้งให้กับปะการังนะครับด้วยการผูกตาข่ายกางมุ้งเพื่อลดความเข้มแสงให้แนวปะการังครับพบว่าช่วยลดอัตราการฟอกขาวได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งครับเป็นวิธีหนึ่งที่จะนำกลับมาใช้อีกครั้งครับ